าม
ไง
นายยังวะ เอาไหนๆก็ออกมาหาพี่หาน้องแล้ว สวัสดีพี่น้องเจ้าบาทเนี่ยไปยัง
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องชาวเมืองแก่ค่ะสวัสดีค่ะ เอาควายไปใส่ละควาย
โอ้ย
ควาย
ข่อยอยู่พี่
เอา
สิเฮ็ดอีหยังก็ง่วงให้มันรอบทิศรอบทางเนี่ยไปหยังเดิน
เปลี่ยนของปันกบแล้วมึงจะได้
แต่นายนั่นมันเอามาหยังละโต๊ะน่ะเนี่ย
เอามาหมาถามมาแล้วมาพี่
ยากฮอดมองยืนเอาจังซี่เอาจังซี่
เอาจังไรบัดเนี่ย
ไหนๆเฮาก็ออกมาหาพี่หาน้องแล้วเฮาสิมาโสกันวากวากจังซี่บ่ได้เด้
จะได้ฮัน
เอาเฮาก็หาแนวมวนๆสู่พี่น้องฟังหั่นตัวเนาะ
จะได้จังสีมวน
เฮาก็ร้องเพลงหั่นดี
ร้องเพลงไหนจังมวน
เอาเฮาก็เอาเพลงที่มันกำลังดัง ๆ ที่เป็นข้าวเป็นข้าวอยู่เดือนสองเดือนนี่แหม
เพลงหยังวะ
เอากับเพลงเตาง่อย
ว้า เอ้ยกูหูจักกูหูจัก
นั่นละเตาง่อยจินตลากับลุงพล
เอ้ยนี่แหละกูบอกสมือวางดิ
แม่นติ
เออ
ว่าแต่เจ้าร้องได้บ่เท่านั้นละ
ว้ายขนาดมากเลยล่ะ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ผู้ใดสิเป็นจินตลาบัดเนี่ย
ให้กูเป็นจินตลา
เอาแสดงว่าข่อยก็เป็นลุงพลตัวกัน
เอ้ย
โอ้เนี่ยมึงเจ้ามันบ่แม่นจินตลาดอกนี่
ไม่หยังกัน
มันกินบ่ขี่คักๆเลย อันเอาเป้าปานนี้โอ้ลอกคู่กันเนาะเฮาเนาะเอามันมวนๆเด้อ
เออ
ลุงพลลองก่อนเลยเนาะ
เออลุงพลกัน
เตาง่อยเห็นบ่
เออเตาง่อย
บอกข่อยได้เด้อขอพระเจ้า
เออ
เตาง่อยเนาะ จินตลาน้ำ
เออ ลุงพลอะไรลองก่อนเลยกูเป็นจินตลา
เนาะ
กูสิง่อยไปแล้วก็ไม่ได้ง่อยไป
สาวเตาง่อยหลอกคอยอายเตาง่อยหลอกคอยอายเตาง่อยหลอกคอยอายเตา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  เตาง่อย เตาง่อย เตาง่อยเตาเตาเตาง่อย
จากกันวันออกพรรษาถึงเหมันตราน้องก็ยังเฝ้าคอย ไปละคอยไอ้ทั้งปี ไปละคอยไอ้ทั้งปีใช่ว่าหักน้องคนดีเป็นนางบ่มีจอมอ
เตาง่อย เตาง่อย เตาง่อยเตาเตาเตาง่อย
จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปต่อทอมอ ไปแล้วไปแล้วไม่รอ ไปแล้วไปแล้ว มึงยิงกูให้ยังขวด
อันเว้ากันไว้ว่านึงว่าสิพากันร้องเพลงหยัง
แต่เพลงเตาง่อยตัว
เตาง่อยจินตลากับลุงพลแม่นบ่
เออ
อันเจ้าร้องนี่นี่มันบ่แม่นเตาง่อยจินตลากับลุงพลเด้อเดี๋ยวนี้
แม่นไผสั่งขวด
มันลุงพลกับฮันนี่ตัวร้อง
ตั้งว่าสังวา
ว่าเป็นก้าวดอกเจ้าข่อยเบิ่งอยู่เนี่ย
แต่ว่าเป็นการหรอมันยากเลยโซมือนี่ ตั้งหลายขวด
ไม่หยัง
มึงคิดพ่อปีไก่ปะ
ปีไก่เป็นหยังอีกละ
ล่ำดูดีๆโควิดมา
นี่
ได้เบี้ยบ้านซื้อ
เอาเพิ่นกับป้องกันเนาะ
เบี้ยบ้านใส่เงินเยียวยา
เออ
กูบ่ซื้อหยังเดี๋ยวกูซื้อแต่ซีนหัวน่ะเงินเยียวยากู เงียวกูก็บ่ซื้อยากูก็บ่ซื้อ
เออ
ปานนี้อยู่บ้านบ่มีเราเฮ็ดขวดเลย
เป็นจังไดบาดเนี่ย
กูก็ติดซีรีส์เลยละ
โอ้ติดซีรีส์เกาหลีบ่
บ่
ซีรีส์หยังขัน
ซีรีส์เรื่องกกอกนี่แหละ เบิ้งชูมือ
เฮ้ย ผู้ได้เป็นพระเอกอยู่หัน
ไม่ก็ลุงพลล่ะพระเอกเนาะ
ผู้ได้เป็นนางเอก
ป้าแตน
ผู้ได้เป็นพระเอกร่อง
น้องไอ้สารวัตร
ผู้ได้เป็นหมู่พระเอก
หมอปลา
อันเร็วๆผู้ได้เป็นตัวโกงบัดเนี่ย
โอ้ยเขาก็หูจักเพื่อนทุกคนแหละหูจักเพื่อนประเทศนั่นแหละ
เอาบอกเขาในขอบ่ฮู้จักผู้ใดล่ะ
ผู้เดียวนั่นแหละ
ผู้ใดล่ะ
แต่ผู้นั้นแหละ
ผู้ใด
ผู้โกงไม่ผู้เดียวแหละหูจักเพื่อนประเทศแหละมึงจะถามไปเถอะ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
แต่ผู้เดียวนั่นแหละมึงผู้เดียวเพื่อน
ผู้ใด
ประยุทธ์ มาพี่
บอกว่าขอว่าไปแล้ว
มา
บอกว่าขอว่าไปดอกเอารถเด้อ
อะไรพวกเราออกครับพวกเราออกทำไม ผมผิดอะไรให้ผมเราอะนะ
มาพี่
บอกขอว่าไปดอกจะเป็นพระขอยไปอยู่ใกล้คุกให้
มากันอยู่หันเดียวกัน
เป็นหยังเลยนี่
กูสิยืนหนึ่ง
โอ้ เพิ่นยืนผู้เดียวละเพิ่นว่ายืนหนึ่งอ่ะ แล้วข่อยย่างกลับไปหาเจ้าเบิ่งนี่ล่ะเนี่ย
ไม่ยังบัดเนี้ย
เอามันก็ยืนสองคนแล้ว
ไป ไป
ไม่ยัง
มึงว่าผู้ใดขายน้องชมพู่
โอ้ย อันเศร้าเนี่ยนะเว้าเลี้ยงไม่เนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวเนี่ย
กูก็อยากหูจักมันออกข้ามาแล้วคือสิจับไปเนี่ยบ่จับบ่ได้จักเสียกูก็ค้านน้ำเบิ่งคือกัน
เจ้าคิดว่าผู้ใดขัน
มีผู้หูจักเลยมันบ่บอกอยู่ซื่อเลี้ยงเนี่ยนะ
ผู้ใดเอา
ที่ปลาสม มันอยู่น้ำกันตั้งมือแรกเลยที่อีลาเสียน่ะ
อีป่าสมมันสิหูจังได้มันเป็นหมาตัว
ผู้พอด
มันหูมันก็เว้าบ่ได้ดอกผู้ใดว่าหมาเว้าได้เดี๋ยวนี้
ก็ได้รับไปตำรวจไปหันมาเว้าตัวนัก
โอ้ยเบิ่งแต่ข้าวไหลกับประสาทเสียเนาะเจ้านี่เนาะ
จังบ่า
เอาจังซี่เอาจังซี่
จังได
อันข่อยเจ้าเอิ้นเจ้าออกมามื้อนี้ข่อยว่าสิชวนเจ้าไปหาเงินซะเด้เดี๋ยวนี้
หาเงินแสนแต่กูดิใส่หนีกูกับพ่อท่านพ่ออยู่
เอามันเป็นหนีอีหยังหนึ่ง
กูเซ็นเลขไว้
เส้นเลขเขาติ
เออ
เส้นหลายปานใดเรา
20,000นั่นแหละบัก3883เลยเล่นกู
เอาเป็นหยังคือเส้นหลายเถอะ
ว่าสิล่มเจ้ามือ
เป็นเจ้าได้บาทเนี่ย
กูอะไรนี่ล่มเอง แต่กูว่าถือตัวกูว่าเป็นนักปรับวาด8668ด้วยหันน่ะ กูบอกกันได้
ตานายเนาะ
แต่ว่ากูหาได้ละ10,000
ไปหาใส่เรา
ขายกล้วยแหละ
ขายกล้วย
เออ
เอากล้วยอีหยังคือขายถือแถมือหนึ่ง
กล้วยป่วย
เจ้าก็หูจักว่ามันป่วย
มันเป็นมะเร็ง
เบิ่งจะได้จะวันเป็นมะเร็ง
ท้องมันไข่ๆคือคนป่วย ขายถิ่มเลยมือหนึ่งขาย
กล้วยทองไข่มันเป็นมะเร็งเดี๋ยวอันว่ากล้วยทองไข่นี่มันกล้วยตัวผู้กล้วยตัวเมีย
กล้วยตัวแม่
ห่วยบ่แม่นมันมีลูกหรือ
โอ้ยใช่ไหมขวัญ ป้า กูขายพวกกูถิ่มเลยบาดเจ้า
โอ้ยค่อยมีลูกแล้วว่าค่อยป่วยพะนะ
ตั้งแต่ไม่ค่อยเลี้ยงตั้งไว้ตั้งไว้มันคือจุกจุกไปไว้
อันเรื่องเงินเรื่องทองเจ้าเป็นหยังจังบ่ไปยืมนี่ก็พอไงวีระพงษ์วงศิลป์เนี่ย
กูเคยยืมแล้วพี่ไก่กูเอาทีนึงแล้ว
อู้เป็นจังไดล่ะ
ว่าเอา100,000กูอันทีละ
นี่อู้เป็นจังไดบัดเนี่ย
ก็ว่าตั้งหลายดอกแล้วก็ว่าบ่ดอกต้นดอกแล้วก็บ่เอาแล้ววะ
โอ้จังสี่เนี่ยแม่จังเพิ่นบ่เอาต้นบ่เอาดอกน้ำนี่เอ๊ะแต่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่เอาต้นเอาดอกน้ำเจ้า
เพิ่นบ่ให้กูยืม
โอ้ยท่อนนี้ก็มาเว้าสู่คนฟัง
เอ๊ะคุยไปเลยจ้ะวะ
แต่นาย เอาจังสี่เอาจังสี่เจ้าเสียวบ่คาค่อยขึ้น
จังไหนจังไหน เอาเลยนะ
เสียวบ่เงินใส่นี่ค่าเลข
เอา
คันสิเอาไปเฮ็ดงานน้ำข่อยเลย
เหตุงานหยังจังวะท่าน
อัน งานข่อยสิพาไปเฮ็ดนี่งานสบายสบายท่าดิ
โอ้ยกูชอบเป็นกะลีแล้ว พ่อลูกกูบ่ดีเนี่ย
โอ้ยอันเว้าอยู่นี่บ่แม่นว่าสิชวนเจ้าไปเป็นกะลีได้เดี๋ยวนี้
เป็นจังได๋ฉันก่อน
คนซูมือนี่เด้อ
ไปหยัง
คนซูมือนี่มันบ้าเลขบ้าเบอร์ท่าดิ
มึงว่ากูบอกให้นี่
ข่อยบ่ได้ว่าเจ้าข่อยว่าคนทั่วไปพุ่นดอก
ไปหยัง
คนซูมือนี่มันบ้าเลขบ้าเบอร์ข่อยก็เลยไปป้าประกาศไว้ทั่วที่ทั่วเดียนแล้ว
ประกาศหยัง
ว่ามีกกไม้ศักดิ์สิทธิ์บอกเลขคนแม่นแม่นท่าดิ
อยู่ใส่
เอาข่อยก็เลยสิให้เจ้าเป็นกกไม้ข่อยสิเป็นแม่กระจำตัวเอาเงินคนซะเด้อ
ตัวเงินคน มันมาเป็นตาบาดเถอะก่อน
โอ้ยมันบ่บาปหรอกยุคนี้มันต้องหากินจังซี่เข้าใจบ่
เอาจริง
แต่ว่าเจ้าเห็นบ่นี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 ่กองบริจาคเขาเตรียมออกมาแล้วนี่
เอามาให้หยัง
เอาย่ำเขามาขอเลขน้ำตัวไหนเขากับตัวคนเอาเงินหยอดใส่กองนี่ดิเนาะ
เงินหยอดใส่หยอดใส่
พระท่านโดนเต็มอ้าเนี่ย
ตีขาด ดีดีเอาเงินใส่เงินใส่
ห่วย แต่ว่าขันที่มาถือกองเปล่าจังสี่เขาเจ้าบ่ค่อยเสียปานใดเด้
นั่นแหละเอาเงินใส่
เอาเงินจะได้เขาบ่มีเงินไหม
เอามาสวดใจมึงเถอะ
เอาเงินน้ำเจ้าดิพ่อได้ล่อตาคนตะกอนเอาเงินมา
เงินขายขวดกูดิ
นั่นละเอามาก่อนบ่ได้ยินเขาว่าติ
ไปจากไหน
อยากได้นกเอานกไปต่อนกอยากได้สร้างก็เอาสร้างไปต่อสร้างขั้นอยากได้เงินก็เอาเงินไปต่อเงิน
โอ้ ไอ้จากไหนเบี้ยเอาเมียไปต่อเมีย
อยากได้เมียเชียวเมียไปต่อเมียจะได้มิจะมีดค้อนละตีหัวอยู่หัน
เงินขายกล้วยกูได้ก่อน
เอามาลงทุนซะก่อน
ลงทุนจากกันนะ
ล่อตาคนเร็วๆ
ใจก่อน
ไม่ยัง
เงินก็เป็นไฟฟ้าล่ะ
อ่ะมันก็เป็นไฟฟ้า
เงินช็อต เฮ้ย
เอามาก่อน โอ้ยเงินอีหลีตัวนี้เม
เงินก็ได้แต่นั้นไปนี่
อุ้ย10,000เลยเนาะ
มือหนึ่ง
โอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเจ้าสิมายืนล่างกลางเจ้าสิคนบ่เสียดอกมันบ่คือกกไม้
เอา
พอดี
เป็นหยัง
ก็ไปสั่งสุดกันฝนอยู่ในเน็ตมาอยู่ในออนไลน์มาเขาก็มาประยุกต์ใส่มันคือตัวเนาะ
มันเป็นหยัง โอ้ยคำกับประยุทธ์ช่องคำกับประยุทธ์นะมึงนะ
ประยุกต์บ่แม่นประยุทธ์ ไปขึ้นน้ำเล่าหลายปานนั้นตีเดี๋ยวนี้
ขึ้นเลยแล้วนั่นไหนน้ำน้ำน้ำทะละออกทันละ
โอ้ยยากหลายเอานี่สุดกันฝนนี่นุ่งสุดเขามันก็คือต้นไม้ตัวพอดีตัวเอาเงินคดนี่เร็วๆเอานี่นุ่ง สุดกันฝนคอยได้เนี่ย
โอ้ยมึงเป็นซะให้มึงเป็นกองไม้ซะ
ให้คนเป็นต้นไม้
เออมันสูงโพด มึงสั่งมัน
เอาผู้ใดสิเป็นแม่กระจำมานี่
กูนี่เป็นแม่กระจำร่างทรงตัวคนเอง
เจ้าสิตัวคนไหนบ่ล่ะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเรื่องตัวคนนั่น ไปก็ไป มาไป
โอ้ยมันสิคือต้นไม้บ่ฮะนี่
กับมึงมาคือกันที่คือตัว มาไป
เงินมาแล้วเงินมาแล้ว
มึงอยู่เฉยๆเป็นกองไม้
โอ้ยบ่ได้ดิ
โอ้
จ้า
สร้างสวนไปล่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
สร้างสวนทางไหน
โอ้สร้างผลเนาะ
โอ้ยสร้างบังไฟ สร้างบังไฟจะหาเทือตะบาลับเลย เนี่ยป่าได้เทือตะบาลับมาเจ้าไหล ฮะ
นี่ถ้าพูดอีกละบัน
กูทางพี่ก็ไม่ ขอเวลาเด้อ
จ้า
รอ
โอ้อยากเดี๋ยวลุงโรด จ้าจ้าจ้า
แต่มีได้
จ้าขอบคุณแม่หลายๆเด้ออันเวียนมาถอดมานะบ่แม่
จ้า ว้าจะออกครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ไปกับคุณช้างสวนกับคุณแฟนเพลงก็ขึ้นยาก
เอาฝ้าวมาแต่งสุดเร็วๆเร็วๆฝ้าวมาแต่งสุด
มึงเป็นก็ไม่คือคักแหละ
เป็นกกไม้มันบ่
เฮ้ย
โอ้ยข่อยว่าเจ้านะมาเป็นมันสิคือวัวได้เลย
เฮ้ยกูตัวคนตึกกระเดียวกัน
เมียนบ่ได้นี่
เออ
เร็วๆนี่เอามาหนีก่อนเอาฝากนี่ก่อน
กูว่าเสียใจไป
เร็วๆนี่คนสิออกมาก่อนเร็วๆอิหยังมานี่อิหยังมานี่
โง่สิตัวนักกับบ้าน สั่งมาอะไรกัน
โอ้ยเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้า เดี๋ยวเฝ้า
ไม่ยัง
เอาซิบลงก่อนนี่
ไม่ยัง
มันหายใจไม่ออก
ส่งเลย
ชุดหายยังมาคุยครับ
บอกว่า
ไม่เอา
ซีบตาย
โอ้ย เร็วๆเนี่ยเร็วๆเนี่ยคนขี่มาก่อน โอ้ย
ไปล่ะ มึงอยู่ไหนอ่ะ
สุดหายยังมาคุย โอ้ยขอยว่าเจ้ามาเป็นต้นไม้นะขอยว่านะ
กูนี่เป็นเองหรอก
มันบ่คือห่วย
คือพวด กูเป็นเองไปตั้งช่วงนั้นรู้ตั้งหาทางท้องมึง
ฝ้าวคนสิออกมาก่อนเร็วๆโอ้ยมันคือบ่เดี๋ยวนี้แม่
บอกว่าหรอก บอกไป คือรถไม่ต้องห่วงเราเลี้ยงตัวคนเนี่ย
มันตัวได้บ่เดี๋ยวนี้
กูตัวคนเก่งคนกูตัวคนดีเป็นพี่บ้าตัวพี่บ้าเป็นนายกกันเลย
โอ้ยอันเศร้าเนี่ยนะโอ้ย
แล้วมึงเอาอย่างมาแน่เนี่ย
อยู่ในถุงน่ะเขาเตรียมไว้เบิดมาแห้งเรา
เบิ่งกัน อย่างนี้
เร็วๆนี่ โอ้ยคนมาก่อนซะเนาะโอ้ย เป็นจะได้เดี๋ยวนี้
หาอยู่หัวมีเชี่ยนั่ง อยู่บ่คืออยู่บ่
อีหยังอีกวันนี่
แล้วมึงเอาอย่างมาสัตว์ มาถามกูเห็นหยัง
โอ้ยขอยว่าเจ้ามาเป็นต้นไม้
เอ้ยมึงไปหลับอยู่เฉยๆเออแม่น
มันเมียนบ่เดี๋ยวนี้ เรียกไป
เออกูบอกจะคือผีหลอกดีกว่า ไปขึ้นพ้นขึ้นพ้น
เอาคนสีมาก่อนเร็วๆ
เอาห้างบดแดงมาหยัง
อีหยังอีกวันนี่
เออคือเอาที่นี่ก็ได้ เตรียมจะน้อยไหมเออเราใครกันเออ
คือไปเดี๋ยวนี้
คือแล้วมึงจะติงมานี่สบายติง
หิมะอีลามา
เสียงคนมาก
ยายสิพาไป
คนมาละขวัญคนมาละขวัญ
ยังเราก็ไม่เกี่ยวแม่นคอร์ด
ได้ยินแต่เขาซาว่าเขาลือหนนะว่ามีกกไม้ให้เลขเขาซากันซาคักซาเน
เอา คือว่าจัง
กลัวสิออกจากบ้านได้โอ้ยแต่แม่นเปิดแม่นนายพายุพาดากตกตั้งแต่ปลายเดือนกันยาจนสิฮอดปลายเดือนตุลาวันนี้แม่
ไปเงินมันเฮ็ดหยัง
โอ้ยพายุหูขี่หูดากยังจังซื้อบ่คือบ้านคือเมี่ยงถึงยังว่ากูว่า
เอามันสบายจังไหน
เอามึงบ่ได้ยินเขาว่าติ
อะไรมันสบายจังไหน
หีเขียว ตัวเขี้ยวสมชื่อคืออย่างนี้เด้
ก็คือว่ามันมีสองลูกพุ่น
มันมีสองลูกอยู่
เออ
ลูกที่สองนี่แห้งจังไปใส่กับบ่ได้หนนะ
ว้ายลูกนี่มันสบายจังไหน
หีตูน
จะว่าขันลูกที่สามมาอีกจะว่ามันสิสบายจังไหน
โอ้ยมึงจะพากูเว่าตัวทีบทั่วแดนไหลหนนะ
มันเป็นอย่าง
กูละสั่งคักจากหีเขียวมาหีตรงหีตรงมาโอ้ย พายุห้าอย่างนั้นนะ ซื้อมาออกจากอันเดียวจักเม็ดว่านี่เมตั้งแต่พวกกูเอิญกูก็ยังอายเอิญอยู่หันนะ
ไม่ไง
เฮ้ย
เม่นข่อยว่าแม่เก้าเดือนแต่ก็ยังข่อยสิมีลูกนี่แหละ
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
ไม่หยัง
ขันเก้าเดียวแล้วมันบ่คือดอกมันมีแล้ว
เอา
มันสิออกมาเตะมึงเอาตัวหันน่ะ
ข่อยว่ามันข่อยยังมันมาแมนตี
เฮ้ยนี่แหละกูบ่กล้าเอามึงไปบ้านไปเงี้ยนกัน
กูกะว่าอยู่ ขันยัง
สั่งให้
เอา
เร่งขึ้นหยังกระรอกกระเดียแถวบ้านเนี้ย
ขันยังมันคือว่าโตดกูกะว่าอยู่ดอก
โอ้ย นี่แหละบ่กล้าเอาไปเงี้ยนไปสั้นเอาตั้งแต่ผู้สอนผู้ใส่มานอนน้ำมึงจะมาเบาขันเอาแต่ผู้เบามึงกูบ่ปากหยามได้
เจ้าคือกันละ มันเป็นหยังล่ะ
เอาผู้เบากูมานี่แล้ว เอา ไม่หยังหลังอันนี่อีหลา ผีบ้า
ไหว
ผีบ้ามานั่งอยู่กงไม้อะ
<laughs> บอกเจ้าได้รับรู้แล้ว รับรู้จ้าแม่ บอกว่าดีบางงามบอกว่าสุภาพในสถานที่แห่งนี้
เอาเจ้าเม็ดไผ่
เรานี่คือร่างทรงเรือแม่กระจำ
เอาล้างส่ง
ของเจ้าแม่ต้นน้ำเกียง
ไอ้ปัดได้
ที่เคยให้เลขให้เบอร์ให้โชคให้ลาภก็มารวยหลายสิบคนแล้ว
นี่บอก มองนี่สิ
ตายก็ตายหลายคนแล้วย้อนบอกว่าสุภาพแบบนี้ บอกว่าสุภาพ
จังไหนจังว่าว่าบ่สุภาพค่อย
มีหีตรงหีตูนหยังอะไร
พาอยู่เนาะ
เดี๋ยวสิบอกจะไม่ให้ว่าจะมือจะตายใน3 มือ 7 มือ
เอาตายแล้วฮะนี่
เจ้าแม่เอ้ยมีคนมาลุบลาพาเปียกเจ้าแม่จะถือถุงถือสาเขาเด้อเขาประจักษ์กาลเทศะอุจจาระปัสสาวะ
เจ้าเป็นบ้าอีหยังพ่อใหญ่เสิร์ช
ว้าย จะปากกูกำลังจนเงินเขา
ผู้ใด
จีจี
มึงว่าอย่าง
ข่อยมาขันเบ้า
บอกจะแม่จ้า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 โอ้เจ้าแม่บอกมาเลย
บอกว่าจังไหน
พวกเจ้าว่าจังที่พวกเจ้าจะตายใน3 มือ 7 มือ
หลายย่าน ง่ายหลายย่าน
แต่พวกเจ้า ว่าอยากตายพวกเจ้าต้องเสียคอเสียเข็น
ว้ายเสียค่ะเสีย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 
เสียคอเสียเข็นเสียคอปาก
เสียเขาจังไหนล่ะ
นั่นก็คือปัจจัย
ไหว
พระเจ้าพวกเจ้าตายใน3 มือ 7 มือ
อุปาท
ยายข่อยย่าน
นี่คนก็ถึงเลขถือเบอร์เขาจะมาทิมไว้
เนี่ย
ไหนแล้วถึง20 บาทให้ผู้ละพันผู้ละ
อุ้ย สิเสียน้ำอยู่ดอกส
ตายยาน
เสียคอเสียเข็น
นา เออ
ว่าจะตายได้สามมือลูกเจ้าก็แห้งตาย
ไม่ไงข่อยยาน
มัดตาทอกกลม
จะไปย่านอย่างมาเอาผู้ขาที่
มาเมียบ้าน
ทำบุญน้ำเดิมนะ
มาเมียบ้าน
อย่างเมียให้ยายเอาเลขเอาเบอร์ก่อน
บ่เมียบ้าน
เอามึงก็จะเฝ้าเขียวเฝ้าคอนไม่หันอ่ะมึงก็ยันตายที่ผ้าเส้นปูนเนี่ยนะ
บ่เมียบ้านมวย
โอ้ยนี่เม
มวยอย่างเงี้ยไหม
เอาสนาวที่พาไปหาซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินดอกหัน นี่เท่านั้นหลังเงินก็ได้
โอ้ย กับแรกมาเว้ย
อุ้ย
บ่ทบุญบ่ว่าสุภาพครับ
ดากล่าง
ไปยังมาหยังเนี่ยฮะ
ป้าสีมาขอเลขขอเบอร์นี่ล่ะ
เอาอีกแล้วอยากรวยอีกแล้ว
อยากรวย เครียดหลายยังมา
งวดบางหันบ่ธรรมดา
โอ้ย
เป็นเศรษฐีหลายคนแล้ว
อุ้ยน้อง
ตายแต่หลายคนแล้ว
เพชรจังไหนจังสิได้เลขได้เบอร์ละบัด
อย่าเรียกเบอร์
เจ้า
ต้องบูชาแป้งจากของตะแม่ที่ลงอัคระแล้ว
เอา บูชาแป้ง บูชาหลายบันไดล่ะ
500 บาท599 บาท
500
ไม่แล้ว
อีหลา
บ่
มายายยืมเงินก่อนมา
เงินลาเม บ่เงินลา
ยายสิเอาขึ้นให้ดอก
เงินลา
ยายสิเอาขึ้นให้อยู่ไว้
บ่ โอ้ ย
อ้าวผิดกันไปนะ
นี่ 500เอานี่
เอา ยอดต่อยอด
ใส่ละแป้งหะนะ
แป้งปุ๊บเดียว เอาดีเด้อแป้งเด้ออธิษฐานเอาโชคลาภของเจ้าบุญกอบกลางหลังที่เห็นแดงจึ้งครึ่งอะไรถูกมาหลายแล้วโอ้ด้วยมาหลายแล้ว
อุ้ยหลังส่งแหม อุ้ยพวกมาไล่ดิว่ามันเห็นอยู่ท่านะบางเว้นหันนะ
เอา
อุ้ยเนาะ
มากัดยังกันตอนเบื้องหนาคือพี่หลอกไปแต่รวยน้ำเขาเบื้องหนาบางความทรัพย์แต่แล้วเบื้องเนี่ย
นี่ละนาคนรวยหันนะแต่ว่าบ่รวยจักเสียไม่แต่เสียเปรียบ
เสียเปรียบ
ซื้อเลขงวดไหน เจ้าแม่เอ้ยจะมันคอยเสียเปรียบเขาหักสร้างหันนะ
ไม่จังใดล่ะ
อันซุ่มเจ้ามือน่ะเป็นตะขาทิมคืออย่างนี้เป็น
สิไปขาเขาเป็นหยัง
ไม่ค่อยเครียดเนาะ
เครียดอีหยัง
ว้ายขันย่ำเขาถือหลายๆแมนบอล่ะใจเขาเคิงคาหันน่ะ
เออ โอ้ยได้เครื่องเดียว30 บาท
เอ้ยขันตัวไหนดังๆนั่นก็อั้นเขาไว้ที่เนี่ย
อันไปอีก
อันบองคอยนายมองเดียวบัดที่เนี่ย
นายมองใด
อันย้ำเขาเส้นหลายๆเลขบ่ถือให้แม่
เออเปียง
คือบ่เก็บน้ำเขาเคิงคาอย่างว่า แต่นายไหล
เอาไปเบิ่งเอาโศกไปโศกมัน
เออโศกไผโศกมันเนาะ
เดี๋ยวละ500ลงทุนจักหน่อยเงินขายคุ้ย เฮา เบิ่งเอาเลยเบิ่งเอาเลย
เงินลา
เอา หนีไหมหนี
เอาเงินลาอยู่ในนี่ไหม
เงินกูก็มีหนี
เอาเงินลา 500
เอาเงินกูเป็นหมื่นคนห้อย
เอาเงินลาไหม
เงินกูไม่ห้อยขายกล้วยเงินขายกล้วยนี้
เอาเงินลา
เอาเงินกูไม่อีดิ
เอาเงินลาไหมเงินควาย
เอา ไอ้แกสาเลียน
เป็นหยังละบาดเนี่ย
เอาเงินลา
จะไปเฮ็ดเพิ่น
เงินลาอยู่ใน
จะไปเฮ็ดของเพิ่น
เงินควาย
เอาลูกเจ้าแต่แม่
เงินลา
เฮ็ดของเพิ่นอีหละ
เงินลา
เอาเงินกู
ฟังอีหละฟังฟังอีหละฟังฟังฟัง
เงินกู
เล่นเล่นหลาเล่นเล่นหลาเล่นเล่นหลาเล่น
โอ้ยใจมันซัวคักเนาะ บอกให้ตัวเอาเงินเขาจะได้เขาเอาเงินเจากของหนีละบาทนี่
เงินขายควายกูไปแล้ว
เฮ้ยบึกบึกพะโล อย่าให้มันพลาดเด้อบัดนี้เด้อ
เอาไหมเดี๋ยวจะมีผู้มา
มันจะได้ขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
ไป
ห่วยห่วยคนมาเร็วคนมาอีกแล้ว
เจ็ดกูเรียกว่ายังสิ
หนาวบ่ค่ะ ชุ่มสวยๆเขาบ่หนาวดอกมิแต่ชุ่มผู้ให้ละหนาวใส่เสื้อแขนยาวอยู่นี่
ทีมประหม
สวยซ้ำกับเทยมาหาบ่ค่ะ
อย่าว่าจะของสวยเถอะ
สวยตอนนะ
สวยๆจังสีสื่อขี้มาท่าขาดเด้อค่ะ
บ่ท่านได้เบิกเงินค่ะ เมื่อจะไปรักน้ำมันหมูโลกขั้ววัดอยู่
สวยๆจังสีอย่าไปยืนใกล้หมาเด้อเอีย
เป็นอย่างค่ะ
เดี๋ยวหมางง
ง่วงมา
มันสีเฮาหรือสีหอนดี สายสอยบอกค้าเนี่ย
แมนค่ะ
เอ้ยมันโสลามสร้างอะโลก
มึงอย่ามาจับพันเพื่อเด้อ
โอ้ยให้จับได้เป็นหยังบ่เคยเห็นนั่นน่ะจับแน่ถอ
อย่าจับ อย่าจับ
มันเป็นหยัง
มันสิเป็นบาดทะยัก
โอ้ย
อย่าจับอยู่นี่หาซื้อพญาโสบ่มีเด้อท้องซอยรุ่นนี่
โอ้ยอย่าโสละล้านพ่อแห่งหลายเป็นหยังจะซื้อ
บ่มีดอกต้องไปซื้อร้านอยู่กรุงเทพร้านเดียว
ร้านไหนขายอยู่กรุงเทพนั่น
ร้านทองแม่กิมหลีกี่ขีแม่กิมเฮง
โอ้ยว่าเป็นตะกูปะกายย่างไก่ร้านมันแท้
มาสวยแท้คือเจ้าของธุรกิจแต่ละ
ว่าสวยจังไหนผัวคอยอยู่บ้านนี่แหม่
บ้าผู้ใด
ผัวก็เป็นฮอดนายกคุณ
โอ้เขาสีบางนึงนั่นตี
เออ
มาเกิดมาเปิดงานกว่าแต่มากอมอกูตื่นเบิดแล้วนั่งไปก็ได้
สิแบบเมียใหญ่บ่แมนนะคะนี่แหละค่ะเมียน้อยค่ะ
ไปบอกแล้วเศร้าหายคนในเด้อ
คอยมีธุรกิจเป็นของเจ้าของ
เฮ็ดหยังล่ะ
คอยเปิดร้านขายสินค้าโอท็อปขายของดีเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้มึงพอพัดไดโนเสาร์ขายตี
โอ้ย พ่อพันไดโนเสาร์พ่อมึงตี
ใช่แล้วคุยกันแล้วสิเนี่ยแต่ไดโนเสาร์เนาะ
ขายผ้าไหมผ้าแพร่ว่าดีละ
เอาตีเป็นใจได้ดีบ่
ได้ผัวน้อยมาขายซอยพร้อม
เออ
ผัวเป็นหัวโปกกันยังวะ
ดีดีดีเป็นใจได้ว่าช่วยทั้งแน่
บอกให้เป่าล้านให้มือเดียวอีแม่เอ้ยผ้าไหมผ้าแพร่ว่าข่อยเกี้ยงตับกันยังวะ
มันพาหมูมาเหมาไปฟอดบุญบังไฟปีหน้าได้เนาะ
บ่แมนค่ะ
หยัง
มันลอยไปทุ่มหัวโปกน้ำกัน
เอ้ยจะมีผัวเจ้าผัวเอ้ยตายยังวะ
ฮะผัวตาย
ผัวตาย
เป็นอีหยังคือตายเอี้ย
มันสูบยา มันสูบบุหรี่หลายหมอว่ามันเป็นมะเร็งปอดตายมันน่ะ
โอ้ยหาบอกหาว่าหลายทอ
ว่าแต่ผู้ใดสูบยานี่เป็นมะเร็งปอด
เออ
ตอนกูกังงอยู่แม่ป่าข้างบ้านแล้วเป็นมะเร็งปากกูรู้แล้วหนีสูบยาบ่
โอ
นก้คือสิควันหอมหอมอยู่
ต่อมือเลขกูมา
จนเป็นมะเร็งเอ้าก็เลยสิพาไปเอา
ไปใส่
เลขเขาว่าเจ้าแม่ดี
ไปเอาเลขไปเอามาอย่างเจ้าเป็นเจ้ามือเลขเจ้าเสียมาหาสแต็กที่
ไปเอามาอันละเนาะ
โอ้ย
ก็นึกเข้าไปแม่ตะเคียนเขาอันนั้นสุดไทยไปถวายกูมาถวายเด้อสุดไทย
เจ้าถวายอย่าง
ถวายปลัดขิก
มาถวายไปทั่วไปที่เทศ
แม่ตะเคียนมันมีผัวแล้วพ่อปลัดขิกเธอเดี๋ยวมาบอกกันเลข มาหนีแล้วเร็ว
อีไปแล้วเร็วสนะ
เออท่านนี่
อีหยังอันนี้
พวกเจ้าลบลู่เจ้าแม่แล้ว
ผู้ใดรอบรู้แต่เหิงบัด
ไผเพชรอย่างไผเป็นอย่าง
ยางจังสีได้จังใด
อ้าว
ถือว่ายางลบลู่ยางจังสีมันว่าถูกต้อง
ย่างจังจะบ่ถูกต้องจี
ยางจังสีเจ้าแม่จังสีได้ให้เลขให้เบอร์
ย่างจังไหน
นี่ ลบลู่เพิ่นมาได้ลูกดาพาเปียกมาได้ พอแล้วครับมา
ยาย
ย่างไปย่างมามันคือคู่นกเอี้ยงบ้านพระเสา
ยาย
เพราะว่ามัน
ว่าไม่ได้นกเอี้ยงเว้ยล่ะ
โย ข่อยย่างจังสี่บ่ได้ดอก
เป็นจังได
ข่อยย่างหีบ่ซ้ำกัน
โอ้ย เป็นจังไดคือว่าลูลาพาเปียกว่าสู้ฟังเบิ่งก่อนอ่ะ
นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เอาติดโอ้ยนี่บอกพ้นมาบอกเด็กโอ้ยหอดมาหอดเดี๋ยวตัวนี้
นี่ละบักตับ883อยู่นี่ละ
เอาติ
แดงจึงหึง
เฮ็ดจังไดผู้ขาจะสิเศร้า
รวยหลายคนแล้วตายก็หลายคนแล้วย้อนว่าลบลู่
เนี่ย
งามบ่งามห่วย
เฮ็ดจังไดผู้ขาอ่อนลาบคาบหญ้าพ่อแห้งล่ะ
ได้คุยกับเจ้าแม่ให้
เออคุยให้แน่
เจ้าแม่เอ้ย บัดนี้ละ
มันเป็นตาได้เงินเขาบ่นั่น
ต้องเจอ ไว้จะปาก เป็นอย่างบัด
หมูข่อยถ้าได้ปากนี่แหละ
ดูซื่อๆว่ากับเจ้าแม่
เอาจี
จ้า ข้าเจ้าแม่จ้าพวกเจ้าน่ะนะลบลู่เจ้าแม่พวกเจ้าจะได้3 มือ 7 มือ
เอาจี เฮ็ดจังได
พวกนั้นพวกเจ้าต้องแต่งเสียขอเสียปัจจัย เสียปัจจัย
มาสร้างออกสร้างว่าแท้
ใส่เบิดเลยได้เบิดเลยบ่ค่ะ
ใส่หน่อยอายุหน่อยใส่หลายอายุยืน
โอ้ยโอ้ยฮะสาธุคุณพระคุณเจ้า
โอ้ จักบาทอะไรอยู่นี่
มาเป็นแต่
20,000หมดแล้ว
มาน้ำกันเสียน้ำกัน
เสียน้ำกันตี
พระเจ้าที่เสียตายน้ำกันตายโหงน้ำกันสองคน
ห่วยเอาไปสักหมื่นหนึ่งเหนียว
โอ้โห ทำไมเอ้ย ได้แล้ว
แบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อ แจกกันเด้อ
เอาพวกเจ้าไปยังมายังนี่เหรอ
สิมาขอเลขแล้วว่าคือว่าแม่นใครแน่แต่จะแม่น้ำเกี้ยงนี่นะ
หักเลยล่ะบ่ต้องห่วง แต่มูเจ้าสิมาเอาแล้วยังไงบ่ได้เป่าสักเคก็บ่ได้
เฮ็ดจังได เฮ็ดจังได
พวกเจ้าต้องบูชาแป้งจากเจ้าแม่
เอาบูชาแป้ง
ไม่แล้ว
จักบาทผู้ขา
997 บาท
เอา
ไม่หยัง
มันคือเลขเรือดำน้ำเถอะ
ไว้
กูยังท่านใส่หนีท่านเบิดอยู่7 7 7 7 7 7 7 7 7 7 9น่ะ
อย่ามาว่าเรื่องเลขหลายก็ยังว่าเลขแล้วกูทุกข์อยู่เนี่ย
เนี่ย แม่นบอกเอาบ่มีเงินจักบาทแม่จำ เดี๋ยวโทรหาลูกหนีก็ได้เขาโอนมาให้ได้บ่จ้า
เขาสีว่างเขาสีว่างบ่ล่ะ
โทร ว่างอยู่โทรหาลูกหนีกัน
เขาบ่ว่างดอก
เอาโทรหาไผ่
อีเทิด
เอาแล้วเป็นอีเจ้าหลายปะใด
20,000
ป้าดมาใส่เขาเส้นหลายแท้
ลูกชายมันรอนะ
เฮ้ยมันกูเส้น200เถียงเอาเถียงเอา
โอ้ยกระเทยยืมกู2 บาทบ่ขึ้นกูกับโพสลงเฟซดอก โอ้ย
ฮีฟ้าโทร
โทรมาแล้วขอรับ เอา
เอาบ่รับจักเถื่อ ฮัลโหล
ฮัลโหล
อีเชิดบ่
คนละคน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 
คุณพ่อคุณเจ้า
ไม่หยังเยี่ย
เบอร์ผู้ใดนี่
เบอร์เยี่ยเชิดได้นี่
เอาอีเชิดตัวนี้
เออ
ห่วยเชิด
ฮัลโหลฮัลโหล
เชิด
เออ
มึงอยู่ใส่
อยู่ข้างกกไม้ละ ตัวเขาไม่หรอก
ห่วย คือว่าถือเลขเนาะ
ถือเลขใส่แม่มึงจะกูขายขั้วอีปอบ
เอาดิ ขายกล้วยก็มาได้20,000พุ่น
ได้แล้วนะท่านละกูใส่เจ้าไม้อยู่
ขอบคุณค่ะเอาเงินก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
ปานนั้นสิใส่นี่
คนมีกันจะใส่ดอกใส่ดอกอยู่บนดอก
ขันมึงบ่ใส่นี่กูสิเปลี่ยนชื่อให้มึงเด้อ
อ๋อมึงจะไม่เปลี่ยนหยัง
เปลี่ยนไปจากเชิดชัชวาลเป็นอีเชิดชาติชั่ว
กูกับที่เป็นมึงคือกันล่ะ
เป็นหยัง
จากยกโกศรีสะเกษ
เป็นหยัง
เป็นยกโกศรีสะขาด กูเคยอยากไปทำเจ้ามือมึงจะคุกอยู่ข้างหลาย
อีมาตามนั้นอีกันกับผีอีตาลีได้เขา ห่วย
กูประกาศไผ่ดอกจ่ายแค่ละกู
ขันว่ากูจะไม่ได้เหยียบปากมึง
ไม่หยังเยี่ย
เชิด
เออ
เป็นเจ้าบ่พอ
เออกู
ไปแล้วเจ้าสิใจหนีข่อย
เออกูดีใส่ทุกกูยากอยู่เดี๋ยวกูบังกันอีกกัน
เจ้าอย่างน้ำอย่าง
เงินมึงนี่นะ
เออ ว้าว โอ๊ย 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 มันตบกูได้เนี่ย
เอาเงินกูมา
มันไปใส่เบิดละบาทนี่ ปอบมึงเอ้ยคือจังกลัวพี่บ้ามาเฮ็ดงานน้ำนี่ละ เอาเงินมาแบ่งกูทำไม เอาเงินมา
นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการแสดงของพวกเราศิลปินภูไทยครับสับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงมากมายหลากหลายการแสดงแบบสำหรับค่ำคืนนี้ศิลปินภูไทยครับพร้อมแล้วที่จะนำพามิรักแฟนเพลงมาพบและสัมผัสกับศิลปินผู้นำทีมงาน ผู้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานนับช่วงเวลา